ครับผมยายสินกินแซบครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูนำเสนอเก่าแล้วครับตอนนี้พี่สาวกำลังเฮ็ดป่นเห็ดไข่ครับเพราะว่าเข็นกินหลายรอบแล้วบ่เคยนำเสนอจักเทื่อตอนนี้เห็ดไข่ย่างมาเลยเห็ดไข่ย่างที่ไหนจานมันที่ไหนเอามาเนี่ย นี่ครับจานเห็ดไข่ย่างครับเมื่อกี้ไปย่างมาครับย่างมาใหม่ๆย่างมาแล้วก็สิ เอามาตำใส่โคกครับมีอย่างแน่ในโคก
พริกขัวพริกต้นหอมใส่กันมาตำ
พริก
พริกเขียวพริกชี้ฟ้า
เอาพริกเขียวพริกชี้ฟ้าเขียวครับเอามาย่างไฟก่อน แม่นบ่
เย็บ
เอามาย่างไฟครับกับกระเทียมเด้อย่างไฟให้หอมๆแล้วก็ เอาไปตำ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 แล้วก็ใส่เห็ดตำตำเข้าไปครับ คนที่สนใจเมนูนี้นะครับเด้อก็คือดังตามมาแหละครับ ขั้นแรกก็คือย่างพริก ย่างกระเทียมแม่นบ่
เย็บ
ย่างพริกย่างกระเทียมแล้วครับแล้วก็เอาเข้าไปตำในครก
อ่าละเอียดแล้วบัดนี้ใส่เครื่องปรุง
แล้ว อ่าจากนั้นก็คือเอาเห็ดย่างเอาเห็ดย่าง เอาเห็ดย่างมาตำใส่กัน แม่นบ่
แมน
เห็ดย่างมาตำใส่กันให้ละเอียดครับพอละเอียดแล้วก็เข้าสิปรุงเครื่องครับผม พอดึงว่าละเอียดแล้วปรุงจากอย่างไรก็ทำการปรุงเครื่องครับ อาหารอีสานเห็ดบ่ยากครับอยู่เดียวเขาเข้าใจเห็ดแค่นั้นแหละ
อ่าผงชูรส
เนี่ยใส่ผงชูรสเข้าไปครับ
ก็ใส่บ่ได้มันจะร่วง
ผงชูรส
ว่า
เพิ่นสิใส่เกลือแทนน้ำปลา เพราะเพราะพยายามคือใส่เกลือแทนน้ำปลา
มันมันแค่พบกัน
อ๋อความไอ้นี่ก็คือสูตรของเพิ่นเองครับเพิ่นหยิบว่าใส่น้ำปลาครับเพิ่นใส่เกลือ
มันก็แดงน้อยนึง
ครับผมแล้วก็สิใส่ปลาแดก ปลาแดกน้ำหน่อยนึง โอเคครับปลาแดกปลาแดกก่อน เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีทำแบบง่ายๆครับขั้นตอนไม่ยากครับก็คือจังบอกไปแล้ว ย่างเห็ดย่างพริกย่างกระเทียมครับเอามาตำเข้ากัน ตามจำนวน กระเทียมใส่หลายปานไหน
สามกีบ
กระเทียมแบบประมาณสามกีบแล้วครับแล้วก็พริกแล้วแต่คนมักเผ็ดมักบ่เผ็ดครับ
มาเผ็ดไม่หลาย
ครับแล้วก็มาตำใส่กับเห็ด
อ่าทำให้หอมแล้วกันนี่แล้ว
ครับพอเสร็จสับแล้วก็ใส่หอม
หอมเมื่อกี้จีน
ใส่หอมใส่ผักชีจีนครับ
เออ
สุดยอดครับ หน้าตาจะออกเป็นแบบลักษณะแบบว่าสีสีสันก็จะออกเขียวๆขาวๆครับ ไข่ว่าเวลาเอาไปนี่แล้วดีนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมรับประทาน สวัสดีซิม สุดยอดบอก เป็นตากับเบี้ยวเบี้ยวจะได้ตน โอเคครับเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับในระยะเวลาอันสั้นครับเรียบร้อยครับ สวัสดีเทใส่จานครับ ฝากติดตามนะครับยายสินกินแซบครับกับสีนำเสนอเมนูอีสานบ้านๆนี่แหละครับ เอาไปปะปนครับ การนำเสนอ ความเป็นอยู่การหาอยู่หาอยากหากินของคนอีสานครับตอนนี้ฝนตกครับไอตัวอาจจะบอกเสียงดังขึ้นหน่อยเพราะฝนมันตกแห้งโพด ช่วงนี้เห็ดเกิดครับก็เลยมีเมนูเห็ดกับซุมือละ เสร็จเรียบร้อยโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานอันนี้ไว้นี้เอาไปกินแก้มครับ ไปงานครับผมโอเคครับฝากไว้ทำนี่แหละครับได้สิ่งที่แซ่บครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ